ทิมยอมรับสนิทแอฟ วันนี้ 18 พฤศจิกายน 2564 ทีมข่าวได้สอบถามทิม พิธามาพูดคุยถึงเรื่องนี้สักหน่อยโดยถามว่าเลยได้ฟังสัมภาษณ์ของแอฟ ทักษอรหรือยัง เจ้าตัวก็บอกเลยว่าทำงานอยู่ได้แต่สปาได้ตามข่าว ทีมข่าวเลยเล่าให้ฟังว่าแอฟได้พูดถึงอะไรบ้าง เมื่อฟังจบ ทิมก็เผยว่าเป็นเพื่อนกันจริงตามที่แอฟให้สัมภาษณ์ซึ่งก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว เพราะมีการปรึกษาหารือเรื่องลูกสาวเนื่องจากว่าอายุของน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟใกล้เคียงกับน้องพิพิมลูกสาวของตน โดยเคยถามเรื่องโรงเรียนที่น้องปีใหม่เรียนอยู่เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน แต่ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น แค่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน มีลูกสาวเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คล้ายๆกันเลยปรึกษาและเป็นเพื่อนกัน เมื่อทีมข่าวถามต่อว่าในอนาคตจะมีโอกาสเป็นมากกว่าเพื่อนไหมทีมก็เผยว่าตนเองก็อยากเอาลูกสาวมาเป็นหลักไม่เคยคิดได้ด้วยตัวเอง ตนต้องถามลูกสาวก่อนว่าเขาจะคิดยังไงถ้าตนจะมีครอบครัวใหม่ หรือมีคนรักใหม่เขาจะพร้อมไหมลูกสาวจึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ ซึ่งตนคาดว่าแอฟก็น่าจะคงคิดเหมือนกัน อย่างไรก็ตามหากการที่ตนมีคนรักใหม่แล้วลูกสาวมีความสุขมากขึ้น ตนก็คิดว่าความรักคือสิ่งที่สวยงาม ถึงแม้ว่าการแต่งงานที่ผ่านมาจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ตนก็ไม่เคยโทษความรัก ถ้าหากมีใครเข้ามาแล้วช่วยดูแลกันเป็นแบบอย่างให้ที่ดีกับลูกสาว ตนก็ไม่ได้ปิดกั้นของหัวใจ ทั้งนี้ทิม พิธาเล่าว่า ถึงแม้ว่าน้องปีใหม่จะเชียร์ให้แม่มีแฟน แต่ลูกของตนก็ยังหวงอยู่ดี ตนก็เลยอยากใช้เวลาอยู่กับเขาให้มากที่สุดตอนนี้ก็6 ขวบแล้ว ก็มีช่วงเวลาที่สำคัญ เพราะว่าเขากำลังจะโต การที่จะคบใครยังไงก็ตนก็เป็นลูกสาวตัวตั้ง ถ้าลูกสาวให้ผ่านก็อยู่ที่ว่าเราจะดูแลยังไง เขาได้ดีแค่ไหน จะเป็นคู่ชีวิตได้ไหม ซึ่งก็คงอีกนานเพราะว่าตอนนี้ตนโฟกัสความรักเป็นเรื่องรอง เมื่อถามว่าแอฟนั้นเป็นสาวสเปคไหมทิมก็เผยว่าในตอนแรกชื่นชมเขาในฐานะนักแสดงตั้งแต่เด็กๆ ไม่ต่างจากคนอื่นทั่วไป แต่พอได้มาเป็นเพื่อนกันและรู้สึกว่าพวกตนนั้นมีอะไรคล้ายกัน มีการเจอกันตามงานบ้าง หรือว่าที่เล่นของลูกๆบ้าง ก็ทักทายพูดคุยและมีความหวังดีให้กัน ตนเข้าใจว่าเขาคงจะเหนื่อย ทั้งทำงานและดูแลลูกรวมถึงดูแลตัวเอง เพราะว่าตนไม่ต่างจากเขา ซึ่งการที่เราได้เจออะไรมีอะไรคล้ายๆกันก็สามารถเปิดใจได้ง่าย